ยินดีต้อนรับสู่ช่องหงแดงเดลี่ ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกข่าวสารของทีมรักอย่างลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะ บทวิเคราะห์เกมการแข่งขัน ไฮไลท์สำคัญ ตารางคะแนนล่าสุด หรือเรื่องราวสุด exclusive จากถิ่นแอนฟิลด์ เราจะนำเสนอให้คุณได้รับชมแบบครบถ้วน เจาะลึกและรวดเร็ว เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของหงส์แดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะไม่พลาดข่าวสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน
สล็อตยกนิ้วให้บอร์นมัธว่าโหดสุดๆ ก่อนเปิดสนามพรีเมียร์ลีกคืนวันนี้ แถมเจ้าตัวมั่นใจเวียร์ตซ์จะพาลิเวอร์พูลบินสูง รายละเอียดครบอยู่ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับการอัปเดตข่าวของสโมสรลิเวอร์พูลกับช่องหงแดงเดลี่ ต้องบอกว่าวันนี้แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกจะรูดม่านเปิดฉากในฤดูกาลใหม่ และสโมสรลิเวอร์พูลของเราก็พร้อมทำการแสดงในช่วงดึกวันนี้ ในการเปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธในเวลาตี 2แฟนคลับตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอาร์เน่ สล็อตจะไม่ประมาทผู้มาเยือนในคืนวันนี้แล้ว อะไรที่ทำให้กุนซือของเราหนักใจก่อนเกมนี้จะระเบิดขึ้น เราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตเตรียมลงประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025 โดยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธทีมเดอะเชอรี่ในวันศุกร์นี้ เกมนี้ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะนอกจากจะเป็นนัดเปิดฤดูกาลแล้ว ยังเป็นการประเดิมคุมทีมเพื่อรักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ก่อนเกมจะเริ่ม สล็อตออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความเคารพต่อคู่แข่งอย่างบอร์นมัธโดยยกย่องว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความเข้มข้น ในเกมสูงที่สุดในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บอร์นมัธน่าจะเป็นทีมที่วิ่งเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก สล็อตกล่าวอย่างชื่นชม ตามมาด้วยนิวคาสเซิลและอาร์เซนอล ซึ่งนี่คือการสรุปภาพรวมของลีกได้เลย บอร์นมัธคือทีมที่เต็มไปด้วยพละกำลัง สล็อตยังพูดถึงสไตล์การทำทีมของอันโดนี อีราโอลา กุนซือของบอร์นมัธว่ามีความดุดันและไม่ยอมแพ้ แม้ในเกมที่ลิเวอร์พูลเคยถล่ม 3-0 ที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลก่อน สล็อตยอมรับว่าเกมนั้นไม่ง่ายเลย บอร์นมัธมีโอกาสทำประตูได้ แต่ถูกปฏิเสธเพราะล้ำหน้าไปนิดเดียว จากนั้นเราฉวยโอกาสจากการโต้กลับเร็ว 3 จังหวะในครึ่งแรก ซึ่งทำให้เรานำ 3-0 เขายังยกตัวอย่างเกมเยือนที่วิทาลิตี้สเตเดียมซึ่งลิเวอร์พูลต้องเจองานหนักยิ่งกว่าเดิม แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของทีมเชอรี่ส์ลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตถูกคาดหวังว่าจะสานต่อความสำเร็จจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด สไตล์การเล่นที่ดุดันและรวดเร็ว ซึ่งแฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกต่างตั้งตารอว่าสล็อตจะนำปรัชญาการเล่นแบบ Gegenpressing จากฮอลแลนด์มาปรับใช้กับทีมได้ดีแค่ไหน ในขณะที่บอร์นมัธเองก็พิสูจน์มาแล้วว่า พวกเขาไม่ใช่ทีมที่ยอมแพ้ง่ายๆ โดยสไตล์การเล่นที่เน้นความฟิตและการวิ่งไล่บอลแบบไม่หยุดหย่อน ย้อนกลับไปในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลอาจชนะขาด แต่บอร์นมัธก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถสร้างปัญหาให้ทีมใหญ่ได้ ส่วนเกมเยือนที่วิทาลิตี้สเตเดียมนั้น สล็อตถึงกับยอมรับว่ามันยากยิ่งกว่าที่คาดไว้ ด้วยความพร้อมของทั้งสองทีม เกมนี้จึงมีโอกาสที่จะกลายเป็นนัดเปิดสนามที่สนุกและเต็มไปด้วยความเข้มข้น ลิเวอร์พูลพร้อมไหม บอร์นมัธจะเซอร์ไพรส์ได้หรือเปล่า แฟนบอลลิเวอร์พูลคงหวังเห็นทีมรักประเดิมฤดูกาลด้วยชัยชนะในบ้าน เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขายังคงเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่บอร์นมัธที่จบอันดับ 9 เมื่อฤดูกาลก่อน และมีกุนซืออย่างอีราโอลาที่ขึ้นชื่อเรื่องแท็กติกสุดเข้มข้น อาจเป็นตัวแปรที่ทำให้เกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เอาละ ผมขอถามตั้งประเด็นคำถามทิ้งท้ายหน่อย คุณคิดว่าอาร์เน่ สล็อตจะพาลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้หรือไม่ บอร์นมัธจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกมาคว้าแต้มที่แอนฟิลด์ได้หรือเปล่า แล้วลองทายสกอร์มาหน่อยว่าเกมนี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและลุ้นไปด้วยกันในเกมเปิดสนามสุดเดือดนี้นะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนักเตะในทีม เมื่ออาร์เน่ สล็อตมั่นใจ โฟเรียน เวียร์ตซ์ดาวรุ่ง 116 ล้านปอนด์พร้อมพาลิเวอร์พูลทะยานสู่ความยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของกุนซืออาร์เน่ สล็อตสร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอล ด้วยการคว้าตัวโฟเรียน เวียร์ตซ์ดาวเตะวัย 22 ปีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวมหาศาล 116 ล้านปอนด์ซึ่งอาจกลายเป็นสถิติการย้ายทีมของวงการฟุตบอลอังกฤษ หากโบนัสทุกอย่างถูกเปิดใช้ การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน และถูกจับตามองว่าเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญ เพื่อยกระดับทีมให้กลับไปทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและยุโรป เวียร์ตซ์กลายเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกที่สร้างสรรค์ที่สุดในยุโรป ด้วยผลงานสุดร้อนแรงในบุนเดสลีกาโดยมีส่วนร่วมถึง 31 ประตูในฤดูกาลที่แล้ว และ 38 ประตูในฤดูกาลก่อนหน้า อาร์เน่ สล็อตให้สัมภาษณ์ถึงการมาถึงของดาวเตะชาวเยอรมันรายนี้ด้วยความมั่นใจว่า เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้ว ทำไมเลโอเนล เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ถึงได้รับการยกย่องอย่างสูง เพราะพวกเขาฟิตอยู่เสมอ ฟิตทุกเกม และนั่นคือสิ่งที่โฟเรียนต้องแสดงให้เห็นเป็นอย่างแรกในลีกของเรา สล็อตกล่าว ถ้าเขารักษาความฟิตได้ แฟนๆลิเวอร์พูลจะได้เห็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแน่นอน สล็อตยังชื่นชมความแข็งแกร่งทางจิตใจของเวียร์ตซ์ว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของเขา เขาอาจอายุยังน้อย แต่เขาไม่ใช่นักเตะไร้ประสบการณ์ เขาคว้าแชมป์ลีกและบอลถ้วยในเยอรมนี และลงเล่นในทีมชาติเยอรมนีมาหลายนัด สภาพจิตใจของเขาคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง เขาไม่สนใจเรื่องค่าตัวเลย นักเตะเก่งๆ มักจะหาทางเล่นได้ดีเสมอ เมื่อพูดถึงสไตล์การเล่นของเวียร์ตซ์ สล็อตเปรียบเทียบเขากับฮาวิเอเลียตกองกลางดาวรุ่งของทีม แต่ย้ำว่าเวียร์ตซ์นำสิ่งที่แตกต่างมาสู่แดนกลางของลิเวอร์พูล เขาเหมือนฮาวินิดหน่อย แต่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างจากกองกลางคนอื่นในทีม นั่นคือสิ่งที่เราต้องการเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้ทีม แทนที่จะเพิ่มสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว การมาถึงของเวียร์ตซ์ไม่เพียงแต่เติมเต็มความสร้างสรรค์ในแดนกลาง แต่ยังเป็นสัญญาณว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตพร้อมที่จะเริ่มต้นยุคใหม่ ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นความดุดันและสร้างสรรค์เวียร์ตซ์อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของทีมในฤดูกาลนี้ แฟนๆ ของแดงคงตั้งตารอที่จะเห็นโฟลเรียน เวียร์ตซ์ลงสนามในสีเสื้อแรงเพลิง และพิสูจน์ว่าเขาคือของจริงที่พร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสร ซึ่งคืนนี้เขาจะได้ประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ เอาละผมขอถามแฟนบอลทุกท่านหน่อย คุณคิดว่าโฟลเรียน เวียร์ตซ์จะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ในพรีเมียร์ลีกได้ไหม สไตล์การเล่นของเขาจะเข้ากับระบบของอาร์เน่ สล็อตได้ดีแค่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้มากันเยอะๆนะครับ
ข่าวต่อไปเรายังตามติดสถานการณ์ของโกนาเต้ ว่าเขาพร้อมที่จะฝากอนาคตของตนเองในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่ หลังจากที่การเจรจาสัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าในทิศทางที่เป็นบวกในตอนนี้ ข่าวร้อนแรงจากถิ่นแอนฟิลด์เกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศส ที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการฟุตบอล สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า และสถานการณ์ยังคงคลุมเครือสุดๆ จะอยู่หรือจะไป มาดูรายละเอียดกันเลย ตามรายงานล่าสุดจาก Empire of the Kop Liverpool ยังไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กับโกนาเต้ได้ แม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในแนวรับของทีมก็ตาม แข้งวัย 26 ปีรายนี้เหลือสัญญากับทีมแค่ถึงซัมเมอร์ 2026 เท่านั้น และจนถึงตอนนี้การเจรจายังไม่มีความคืบหน้าใด ๆ ทำให้แฟน ๆ เริ่มกังวลว่าเราอาจจะเสียกองหลังตัวแกร่งรายนี้ไปแบบฟรีๆ โกนาเต้เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งและมีศักยภาพสูง ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่ง การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการเล่นบอลจากแดนหลัง เขากลายเป็นตัวหลักในแนวรับของลิเวอร์พูลในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เมื่อสัญญาใกล้หมดลงแบบนี้ อนาคตของเขาก็กลายเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโต ยิ่งไปกว่านั้น ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของโกนาเต้ก็ยิ่งร้อนแรงขึ้น เมื่อยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่างเรอัลมาดริดแสดงความสนใจในตัวเขา หลังจากที่พวกเขาคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟูลแบ็กตัวเก่งของลิเวอร์พูลไปเมื่อซัมเมอร์นี้ ดูเหมือนว่าราชันชุดขาวจะยังไม่หยุดล่าตัวนักเตะจากแอนฟิลด์และโกนาเต้ก็อยู่ในลิสต์เป้าหมายของพวกเขา เรอัลมาดริดต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับหลังจากที่แนวรับของพวกเขาเริ่มมีปัญหาในฤดูกาลนี้ และโกนาเต้ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ด้วยอายุที่กำลังพีคและประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญากับเขาได้ทันเวลา งานนี้มีโอกาสสูงที่เราจะเห็นโกนาเต้ย้ายไปสวมชุดขาวในซานติอาโกเบอร์นาเบล แต่แฟนหงแดงอย่าเพิ่งถอดใจ Empire of the Kop รายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าครั้งสุดท้าย เพื่อรั้งตัวโกนาเต้ไว้กับทีม โดยสโมสรกำลังจัดเตรียมข้อเสนอใหม่ที่น่าจะเย้ายวนกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ให้อยู่ต่อ ผู้บริหารของลิเวอร์พูลยังคงมองโลกในแง่ดีว่าการเจรจาจะสำเร็จ และโกนาเต้จะตกลงปลงใจเซ็นสัญญาใหม่ในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้ก็เหมือนการเดินบนเส้นด้าย เพราะถ้าการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวลิเวอร์พูลอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ในการเสียโกนาเต้ไปแบบฟรีๆ หรือต้องยอมขายในราคาที่อาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้
เพื่อความไม่ประมาทลิเวอร์พูลได้เตรียมแผนสำรองไว้เรียบร้อย ตามรายงานระบุว่าสโมสรกำลังได้ตัวแนวรับคนใหม่ ก็คือโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งจากปาร์มาโดยค่าตัวราว 35 ล้านยูโร โดยนักเตะรายนี้ได้เดินทางมาตรวจร่างกายกับสโมสรเรียบร้อยแล้ว เลโอนี่ถือเป็นในหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองในกัลโช่เซเรียอา ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง และความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม เขาอาจกลายเป็นตัวแทนของโกนาเต้ในระยะยาวได้ ถ้าลิเวอร์พูลต้องเสียกองหลังตัวหลักไปจริง ๆ การมาของเลโอนี่อาจจะช่วยลดความเสียหายในแนวรับของทีมได้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หากพวกเขาต้องการเก็บโกนาเต้ไว้กับทีม การยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายนี้ต้องจริงจังและน่าดึงดูดมากพอ แต่ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน การมาของโจวานี่ เลวานี่อาจจะเป็นคำตอบที่ช่วยให้แฟนๆ หายใจได้โล่งขึ้น งั้นผมขอถามถึงแฟนบอลทุกท่านเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ของโกนาเต้ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มสุดตัวเพื่อรั้งอิบราฮิมาโกนาเต้ไว้ หรือปล่อยให้เขาย้ายทีมแล้วหันไปโฟกัสนักเตะรายอื่น ถ้าโกนาเต้ย้ายไปเรอัลมาดริด คุณคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จในลาลิก้าได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และที่สำคัญกำลังใจสำหรับน้องๆ ทีมงานช่องหงแดงเดลี่ ขอกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา เพื่ออัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลทุกวันแบบนี้สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า You never walk alone แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ